สวัสดีค่ะ วันนี้มีสกุชชี่ไม่แท้เข้ามาใหม่นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ แอดมาก่อน3ลายนะคะ นี่นะคะมี naonaoshop โคมูลวัน2519 แล้วก็ yamroll shop นะคะ ถ้าแอด3ลายนี้ไม่ได้นะคะ ให้แอดมาลายนี้ค่ะ @lxj2447c นะคะ มีตัวแอดด้วยนะคะ ก็แนะนำให้แอดลองแอด3ลายล่างมาก่อนนะคะ ถ้าแอดไม่ได้ค่อยแอดมาลายนี้นะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ IG ไว้ใต้คลิปนะ ก็อย่างแรกจะมาเริ่มที่กระเป๋ากันก่อนนะคะ อย่างแรกจะเป็นกระเป๋ารูปแบบผ้านะคะ ราคา 100 บาทเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ รูปแบบนี้นะ ก็มีหลายแบบหลายลายนะคะ น่ารักนะ อันนี้เอาไว้พวกใส่ของนะคะ น่ารักดีนะคะ ก็อาจจะให้ดูลายได้ไม่หมดนะคะลิลาคุมะ แมวจี้นะคะ ชินามอน คิตตี้ก็มีนะคะ มีหลายแบบเลยนะ อันนี้จะราคา 100 บาทเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ ส่วนแบบไซส์เล็กเหลือแค่นิดเดียวแล้วนะคะ ก็อันพวกนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนไซส์เล็กเหลือมีแค่นี้นะคะ ไซส์เล็กจะราคา 60 บาทนะคะ เหลืออยู่ 3 ลายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เหลือแค่ลายเดียวนะคะ แต่มี 2 ชิ้นเป็นลายสติกค่ะ กระเป๋าดินสอราคา 120 นะคะ กระเป๋าฮูรูดไซส์เล็กราคา 60 แล้วก็ไซส์ใหญ่ 100 ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มอย่างแรกกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแพนเค้กนะคะ ก็เป็นแพนเค้กนะคะ หน้าต่างๆนะคะ เป็นหน้าซานิโอ หน้าคาบิ หน้าปอมๆนะคะ มีหลายสีนะคะ เนื้อดีนะคะ นิ่ม slow มากเลยนะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็น mini bun อิโมจินะคะ มีประมาณ 8 หน้านะคะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักนะ เป็นหน้าอิโมจิค่ะ มีหลายหน้านะคะ แล้วก็เป็นหน้าอิโมจิสีนะคะ นิ่ม slow soft มากนะคะ มีหลายหน้า มีหลายสีเหมือนกันนะ ก็อันนี้เป็นอิโมจิสีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ หน้าตา เนื้อแน่นนะคะ slow นะ มีหลายสีค่ะ นี่นะคะ มีหลายสี slow ทุกชิ้นนะคะ เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะ แล้วก็เป็น mini panda bun นะคะ มีหลายสีนะคะ slow มากนะคะ แนะนำเลยเป็น mini panda bun นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าอูมามินะคะ ก็20 บาท slow ทุกชิ้นเลยนะคะ slow มากด้วย อันนี้เป็นแพนเค้กอูมามินะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น Animal Bun นะคะ แต่อันนี้รุ่นนี้ออกมาเป็นหน้า อันนี้เป็นหน้ากูเดทามะนะคะ slow นะคะ น่ารักเป็น Animal Bun นะคะ มีหลายสี แล้วก็มีเป็น ซาลาเปากูเดทามะนะคะ อุ้งเท้าแมว อันนี้แนะนำเหมือนกันนะคะ น่ารักนะ นิ่ม slow มีหลายสีค่ะ เป็นอุ้งเท้าแมวน่ารักมากนะคะ อุ้งเท้า แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้า love นะคะ มีหลายสีนะคะ slow มากเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา 20 บาทนะคะ นิ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ 20 บาท ต่อมานะคะจะเป็นราคา 30 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เริ่มที่อันนี้ก่อนนะคะ เป็นซาลาเปานะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้นะ เนื้อแน่นนะคะ slow นะ เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แนะนำเลยเป็นซาลาเปานะคะ แล้วก็เป็นไอติมคนอ้วนนะคะ มีหลายสีนะคะ ต่อมาอันนี้มาใหม่เลยค่ะ เป็นเห็ดนะคะ อันนี้มีหลายสีนะคะ เนื้อดีมากนะคะ นิ่ม slow นะ น่ารักมากนะคะ อันนี้คือแนะนำมากๆเลยนะคะ เป็นเห็ดนะมาใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูความ slow นะคะ เนื้อดีมากนะคะ อันนี้เป็นเห็ดแนะนำนะคะ 30 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกอันนี้เป็นมาการองนะคะ มีหลายสีนะคะ นิ่มๆนะ slow นิดๆนะคะ เป็นมาการอง แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นไอติมโคนชั้นนะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะ มีหลายสีด้วยค่ะ slow นะคะ ไอติมโคนชั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ อันนี้เหมือนของจริงมากนะคะ นิ่มๆนะ slow นิดๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา 30 บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นราคา 50 บาทนะคะ 50 บาทมีหลายแบบมากเลยนะ ก็แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็น A Care นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ มีเกล็ดโรยด้านบนแบบนี้ มีหลายสีนะคะ สีชมพูก็มีนะ เอแคร์นี่เนื้อแน่นนะคะ slow ด้วยนะ น่ารักมากนะคะ มีเกล็ดด้านบนด้วยเป็นเอแคร์ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ได้เข้ามานานมากเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ ไซส์ใหญ่นะ เนื้อดี slow นะคะ แนะนำเลย ซาลาเปากุเดทามะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมคนกวยนะคะ ก็อันนี้เพิ่งออกมาเหมือนกันนะ slow นะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นไอติมคนกวย แล้วก็อย่างต่อมาเป็นเห็ดบานหน้าตลกนะคะ ก็เนื้อ soft มากนะคะ แล้วก็ slow มีหลายสีเหมือนกันนะ head bun หน้าตลกนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ slow นะคะ น่ารักมาก head bun หน้าตลก แล้วก็เป็นโดนัทราดซอสนะคะ กับ โดนัทโรยเกล็ดอันนี้เนื้อเหมือนกันทั้ง 3 แบบนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ชอบว่าชอบแบบไหนนะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็นไซส์ medium กลิ่นหอมมากเลยนะคะ 50 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกเป็นปังเนยสดนะคะ อันนี้แนะนำทุกล็อตเลยนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มาก ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ เหมือนของจริงมากนะคะ เป็นปังเนยสดนะคะ อันนี้แนะนำเอามาเยอะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะ เป็นโดนัทเนยสดนะคะ เนื้อเหมือนปังเนยสดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าชอบแบบไหน มีหลายหน้านะคะ เนื้อ soft มาก slow ด้วยนะคะ ก็อันนี้แนะนำเหมือนกันกับปังเนยสดเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น head bun แพนด้าค่ะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกผลไม้นะคะ มีเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ สับปะรดเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ นิ่ม slow นะคะ สีสวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ งานเนียนมากนะ นิ่ม slow เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกูเดทามะนอนบนไข่ไซส์เล็กนะคะ ก็เป็นตัวกูเดทามะนอนบนไข่นะคะ แบบนี้เลยนะ แต่ไซส์ก็ไม่เล็กมากนะคะ เกือบเท่า medium เลยนะ เนื้อแน่นนะคะ slow แล้วก็อันนี้เป็นวาฟเฟิลดอกไม้นะคะ มีหลายสีนะคะ มันบางนะคะ แต่ว่าความจริงมัน slow นะ นี่นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ชิ้นใหญ่นะ เป็นวาฟเฟิลดอกไม้แบบนี้นะคะ มีหลายสีด้วยนะ หลายหน้าตานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium ค่ะ ข้างหลังจะมีสายแบบนี้ด้วยนะคะ มีหลายหน้านะคะ เนื้อ soft นะคะ soft มากเลยแล้วก็ slow นะ แต่อันนี้มันติดถุงนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น เป็ดนะคะ แบบนี้ น่ารักมากนะคะ สีจริงสวยมากนะคะ เนื้อ soft นะคะ slow ด้วย ก็เป็นเป็ดนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น My Melody อบนะคะ นิ่ม slow ค่ะ ต่อมา